สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง You Make Channel นะครับ วันนี้เราจะมา Reaction นะครับ เพลงใหม่ของ pimrypie นะครับ ชื่อเพลงว่าอย่านะคะ วันนี้ผ่านมาแล้ว หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ได้ตั้ง สิบเอ็ด กว่าล้านวิวเลยนะครับ ถ้าเป็นยังไงแล้ว ปังแค่ไหน เรามาดูกันเลยครับ
ใส่มา
โอ้
ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
เป็นแบบ mermaid เลยนะครับทุกคน
ใส่มา ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ำมันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
หน้ากากนี่แบบคือสุดมากเลยครับ
อย่านะคะอย่านะคะ
คือแบบดนตรีแบบดีมากเลยนะครับ เป็นดนตรีที่แบบ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
พอดแคสต์ทำให้นะครับ
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก แรปห่างห่างเชิดเชิดภูมิภูมิสารแหน่สุด
ความปากความหน้าความผมความอะไรเนี่ยคือแบบ
พูด ด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูกได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้าแล้วเห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนกันหน้าที่ห้าแล้ว
เต็มที่สุดแล้ว
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
หน้าที่ห้าแล้วทุกคนจะไม่ให้สวยได้ไง
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ำมันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะอย่านะ
โอ้
คะ
เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบติดหูมากเลยครับ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ฟังแค่รอบเดียวรู้สึกว่าแบบติดหูเลย
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกไม่มีใครจะรู้จักกูเข้าใจกูทุกตัวกูหรอกความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้วคงไม่ต้องให้ใครมาบอกกูล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิดเก็บแรงกำลังใจให้ตัวมึงเองเหอะชีวิตกระทืบแบบกูไม่ตายความเจ็บนี่แหละที่สร้างพิมรี่พาย
ความเล็บความอะไรนี่แบบ สุดมาก
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่แค่คิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ำมันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
เกลียดความดอกทองนะครับ ที่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ยิ้มแบบนางเอก สวยๆใสๆ ความปาดน้ำตาของแม่ คือแบบแม่ฟาดสุดฤทธิ์เลย
อย่านะคะอย่านะคะ
ทำ เอ็ม วี เหมือนกับ เอ็ม วี อินเตอร์อะครับ เป็นแบบสากลเลย
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกอย่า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 นะคะ อย่านะคะอย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ
มาจากอย่านะคะคุณลูกค้าขา
อย่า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 นะคะ อย่านะคะ อย่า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 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
อ๋อ เอจบไปแล้วนะครับกับ Reaction เพลงอย่านะคะนะครับ ขอบอกเลยว่าเพลงเพลงที่แบบผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบฟังแป๊บเดียวก็ติดหูแล้วนะครับ ผมชอบฉากที่แบบทุกฉากคือแบบทำแบบได้แบบได้สวยมากสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับทุกคนคือแบบสวยคือแบบสวยจริงๆนะทุกคนโอเคนะครับสำหรับการ reaction เพลงวันนี้นะครับก็ ก็จบไปด้วยดีนะครับ แล้วก็วันหน้านะครับก็ทุกคนสามารถ request กันได้นะคะว่าจะให้ reaction เพลงอะไรหรือว่าคลิปอะไรนะครับ สามารถ request ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กดไลค์ได้เลย และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมช่อง You Make Channel นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันนามันโล แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
อีดอก